ขอเป็นข้ารองบาททุกชาติไปมอบชีวิตด้วยกายและใจ จะต้องเหนื่อยล้าร้อยแรงเท่าไร จะขอจงรักภักดี จะขอจงรักภักดี ทุกชาติไป
สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันพุธที่ 27 พฤษภาคม พุทธศักราช 2558 สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงเป็นประธานงานคืนสู่เหย้าเฝ้าทูลกระหม่อมอาจารย์ ของโรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้าจังหวัดนครนายก วันนี้เวลา 17:02 น.สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้าอำเภอเมืองนครนายก จังหวัดนครนายก ทรงเป็นประธานคืนสู่เหย้าเฝ้าทูลกระหม่อมอาจารย์ ซึ่งนักเรียนในร้อยรุ่นที่ 29 ถึง 63 จัดขึ้น เนื่องในโอกาสฉลองพระชนมายุ 5 รอบ 2 เมษายน 2558 ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงเป็นทูลกระหม่อมอาจารย์ทรงทุ่มเทพระวรกายพระสติปัญญาทรงสั่งสอนลูกศิษย์ให้มีความรู้สำเร็จการศึกษาไปเป็นนายทหารที่ดีของกองทัพบกด้วยน้ำพระราชหฤทัยที่เปี่ยมล้นความเมตตาโอกาสนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการจากวันนั้นถึงวันนี้ซึ่งจัดแสดงพระราชกรณียกิจตลอดระยะเวลา 35 ปีที่ทรงสอนนักเรียนในร้อยในวิชาต่างๆอาทิวิชามนุษยวิทยาสังคมวิทยาวิชาเลือกเสรีหัวข้อพิเศษทางประวัติศาสตร์และวิชาบังคับประวัติศาสตร์ร่วมสมัยและทอดพระเนตรการแสดงของนักเรียนในร้อยทั้งศิษย์เก่าและศิษย์ปัจจุบันอาทิการบรรเลงและขับร้องเพลงวงดนตรีลูกทุ่งจปร.ซึ่งเป็นการปฏิบัติตามคำสอนในการอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมไทยและการแสดงชุดเกียรติศักดิ์ทหารกล้าซึ่งแสดงถึงการน้อมนำคำสั่งสอนไปใช้ในการปฏิบัติราชการทหาร ในการนี้ทรงขับร้องเพลงเจ้าภาพจงเจริญเพลงแสบหัวใจและเพลงเกลียดห้องเบอร์ 5 พระราชทานแก่ศิษย์เก่านักเรียนในร้อยจากนั้นพระราชทานพระราชวโรกาสให้พลโทเทพพงศ์ทิพยจันทร์ประธานคณะกรรมการนักเรียนในร้อยรุ่นที่ 29 นำตัวแทนนักเรียนในร้อยรุ่นที่ 29 ถึง 63 เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินจากการจำหน่ายเสื้อภาพวาดฝีพระหัตถ์ที่พระราชทานแก่ศิษย์เก่านักเรียนในร้อยโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยโอกาสนี้มีพระราชดำรัสเพื่อความเป็นสิริมงคลและเป็นขวัญกำลังใจแก่นักเรียนในร้อยด้วย พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสทรงปฏิบัติพระกรณียกิจดังนี้ วันนี้เวลา 20:06 น.พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสเสด็จไปยังหอประชุมเล็กศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยเขตห้วยขวางกรุงเทพมหานครทอดพระเนตรการแสดงดนตรีคลาสสิกน้อมรำลึกพระกรุณาธิคุณสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ซึ่งทุนส่งเสริมดนตรีคลาสสิกในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ร่วมกับกรมส่งเสริมวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรมมูลนิธิและสถาบันดนตรีอูอิโนะกากุเอ็นแห่งประเทศญี่ปุ่นจัดขึ้นเพื่อน้อมรำลึกถึงพระกรุณาธิคุณของสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ที่ทรงมีต่อเยาวชนและวงการดนตรีคลาสสิกของไทย และเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติเป็นปีที่ 92 เพื่อส่งเสริมและพัฒนาวงการดนตรีคลาสสิกของไทยให้ก้าวหน้า และสนับสนุนให้เยาวชนไทยที่มีฝีมือด้านดนตรีได้ก้าวสู่เส้นทางดนตรีคลาสสิกอย่างภาคภูมิ ในกิจกรรมต่างๆที่เกี่ยวข้องทั้งในระดับประเทศและนานาชาติ ปัจจุบันมีนักเรียนทุนส่งเสริมดนตรีคลาสสิกในพระอุปถัมภ์มากกว่า 50 คน โดยการแสดงแบ่งเป็น 2 ภาค ภาคแรกเป็นการแสดงเดี่ยวเปียโนของอาจารย์ยูกิโอะโยโกยาม่า นักเปียโนชาวญี่ปุ่นมีชื่อเสียงระดับโลก จากสถาบันดนตรีอูอิโนะกากุเอ็นจำนวน 4 เพลง ในบทเพลงของคีตากวีโมซาร์ท ลิสต์ และซูมาน และภาคที่ 2 เป็นบทเพลงของเฟรเดริกโชแปงจำนวน 5 เพลง ในวันนี้เวลา 16:28 น.พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสเสด็จไปยังศูนย์ประชุมและการแสดงสินค้านานาชาติเฉลิมพระเกียรติ 7 รอบ พระชนมพรรษา อำเภอเมืองเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ ทรงเปิดการประชุมวิชาการประจำปีทางเทคนิคการแพทย์ ซึ่งสมาคมเทคนิคการแพทย์แห่งประเทศไทยในพระอุปถัมภ์พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสจัดขึ้นเป็นครั้งที่ 39 ระหว่างวันที่ 27 ถึง 29 พฤษภาคม 2558 ภายใต้หัวข้อเทคนิคการแพทย์กับความท้าทายในยุค AEC เพื่อให้นักเทคนิคการแพทย์และผู้ปฏิบัติงานในห้องปฏิบัติการทางการแพทย์ได้ตระหนักถึงโอกาสและผลกระทบที่มาพร้อมกับการเปลี่ยนแปลงจากประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนหรือ AEC เพื่อรับมือก้าวนำปัญหาและใช้โอกาสให้เกิดประโยชน์ ตลอดจนเป็นการเพิ่มพูนประสบการณ์และนำความรู้ที่ได้รับไปพัฒนาการปฏิบัติงานเพื่อเกิดประโยชน์สูงสุดแก่ประชาชน การประชุมประกอบด้วยการบรรยายโดยวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิในระดับชาติและระดับนานาชาติจำนวน 37 เรื่องอาทิ โอกาสและความท้าทายในยุค AEC การเตรียมความพร้อมสำหรับ AEC การพัฒนางานและบทบาทการให้บริการด้านสุขภาพแก่ประชาชน ความรู้ทันสมัยเกี่ยวกับการตรวจวินิจฉัยทางเทคนิคการแพทย์ เพื่อใช้ในการวินิจฉัยโรค การพัฒนาคุณภาพในงานเทคนิคการแพทย์ การติดตามผลการรักษา การป้องกันโรค และการส่งเสริมสุขภาพอย่างก้าวหน้าและต่อเนื่อง โดยมีผู้เข้าร่วมประชุมกว่า 2,500 คน โอกาสนี้ทรงเปิดนิทรรศการอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่จัดแสดงเครื่องมืออุปกรณ์และผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับการตรวจวินิจฉัยทางเทคนิคการแพทย์กว่า 200 คูหา รองเลขาธิการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์และคณะเดินทางไปมอบเครื่องอุปโภคบริโภคและถุงยังชีพพระราชทานแก่ราษฎรที่ประสบภัยแล้งในพื้นที่จังหวัดชัยภูมิ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์จัดหน่วยสงเคราะห์เคลื่อนที่ออกไปช่วยเหลือราษฎรที่ได้รับผลกระทบจากภาวะภัยแล้งซึ่งเป็นเหตุให้แรงงานรับจ้างภาคเกษตรได้รับความเดือดร้อนจากการว่างงานและขาดรายได้ระหว่างรอฤดูกาลเพาะปลูกใหม่ในพื้นที่จังหวัดชัยภูมิเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจแก่ราษฎรที่กำลังประสบความทุกข์ยากจากการขาดรายได้เลี้ยงชีพอยู่ในขณะนี้ ซึ่งในวันนี้นายนเรศ จิตสุจริตวงศ์รองเลขาธิการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์และคณะพร้อมด้วยกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดชัยภูมิได้เดินทางไปมอบเครื่องอุปโภคบริโภคและถุงยังชีพพระราชทานแก่ราษฎรที่ประสบภัยแล้งณหอประชุมที่ว่าการอำเภอหนองบัวแดงหอประชุมที่ว่าการอำเภอภูเขียวหอประชุมที่ว่าการอำเภอบ้านแท่นหอประชุมที่ว่าการอำเภอคอนสวรรค์และหอประชุมที่ว่าการอำเภอเนินสง่ารวมทั้งสิ้น 1,500 ครัวเรือนซึ่งราษฎรผู้ได้รับเครื่องอุปโภคบริโภคและถุงยังชีพพระราชทานต่างปลื้มปิติและซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นโดยที่จังหวัดชัยภูมิมีการประกาศเขตการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินภัยแล้ง 7 อำเภอได้แก่อำเภอหนองบัวแดงเมืองชัยภูมิคอนสวรรค์เนินสง่าภูเขียวจตุรัสและอำเภอซับใหญ่ ปัจจุบันหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ลงพื้นที่สำรวจความเสียหายและให้ความช่วยเหลือในเบื้องต้นแล้ว หน่วยตำรวจสันติบาลจังหวัดนครปฐมจัดโครงการอบรมสร้างจิตสำนึกต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ วันนี้ณห้องประชุมโรงเรียนศรีวิชัยวิทยาอำเภอเมืองนครปฐมจังหวัดนครปฐมนายกำธรตุ้งสวัสดิ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมเป็นประธานเปิดโครงการสร้างจิตสำนึกต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ซึ่งหน่วยตำรวจสันติบาลจังหวัดนครปฐมจัดขึ้นเพื่อเสริมสร้างจิตสำนึกและค่านิยมความเป็นประชาชนชาวไทยปลูกฝังอุดมการณ์รักและปกป้องสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และมีคุณธรรมขั้นพื้นฐานของพลเมืองดีนอกจากนี้เพื่อเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจให้แก่ประชาชนเยาวชนนักเรียนและนักศึกษาให้ตระหนักถึงบทบาทความสำคัญของเครือข่ายภาคประชาชนในการมีส่วนร่วมต่อการดำเนินงานของภาครัฐเพื่อจัดตั้งเครือข่ายภาคประชาชนในพื้นที่โดยมีหน่วยงานของรัฐให้การสนับสนุนอันนำไปสู่การเฝ้าระวังตรวจสอบการกระทำผิดในการละเมิดสถาบันโดยใช้หลักการทำงานมวลชนสัมพันธ์เพื่อประโยชน์สุขของประชาชนสังคมและประเทศชาติ เช้าวันนี้ณบึงบางกระเจ็ดหมู่ที่ 7 ตำบลหัวไผ่ อำเภอเมืองสิงห์บุรี จังหวัดสิงห์บุรี นายอันสิทธิ์สัมพันธรัตน์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสิงห์บุรี เป็นประธานในกิจกรรมปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเฉลิมพระเกียรติ และถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันฉัตรมงคลประจำปี 2558 ซึ่งกรมประมงได้มอบหมายให้สำนักงานประมงจังหวัดสิงห์บุรีจัดขึ้น เพื่อแสดงความจงรักภักดีโดยมีหัวหน้าส่วนราชการในจังหวัดสิงห์บุรี องค์การบริหารส่วนตำบลหัวไผ่ กำนันผู้ใหญ่บ้าน นักเรียนและราษฎรในตำบลหัวไผ่กว่า 500 คน ร่วมแสดงความจงรักภักดี เช้าวันนี้ที่ห้องประชุมสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปัตตานีเขต 1 จังหวัดปัตตานี มีการจัดพิธีมอบหนังสือสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชนฉบับพระราชทาน เล่มที่ 38 และ 39 แก่โรงเรียนต่างๆในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปัตตานีทั้ง 3 เขต โดยมีนายลือชัยเจริญทรัพย์รองผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีเป็นประธานในพิธี ทั้งนี้นางออนทิพย์เจรนัยนายกสโมสรไลออนปัตตานีได้กล่าวว่าหนังสือสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชนที่โรงเรียนได้รับในวันนี้เป็นหนังสือที่โครงการสารานุกรมไทยโดยพระราชประสงค์ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจัดทำขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์ที่จะให้มีหนังสือสารานุกรมไทยเป็นชุดจัดทำโดยคนไทยเพื่อคนไทยทุกเพศทุกวัยมีโอกาสได้อ่านเป็นการส่งเสริมความรู้ขั้นพื้นฐานในเรื่องราวและวิชาการสาขาต่างๆแบ่งออกเป็น3ระดับความรู้ความเข้าใจอาทิเนื้อหาที่เป็นระดับของเด็กรุ่นเล็กเด็กรุ่นกลางและสำหรับเด็กรุ่นใหญ่และผู้ใหญ่ ซึ่งสโมสรไลออนสากลภาครวม 310 ประเทศไทยได้มีส่วนสนับสนุนในการจัดพิมพ์ทุกครั้งโดยในเล่มที่ 38 ประกอบด้วยเรื่องต่างๆอาทิลายไทยลายกระหนกใบสีการอุดมศึกษาแก้วมังกรมะพร้าวน้ำหอมการผลิตยารักษาโรครังสีโรคกระดูกและข้อในเด็กโรคพันธุกรรมในเด็กและในเล่มที่ 39 มี 8 เรื่องได้แก่การศึกษาของสงฆ์เพลงกล่อมเด็กเรือไทยภูมิสถาปัตยกรรมสบู่ดำการประปาโรคเลือดออกง่ายฮีโมฟิเลียและศัลยกรรมตกแต่ง วันนี้ที่บริเวณวัดกำแพงแสนตำบลห้วยหมอนทองอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมนายกำธรตุ้งสวัสดิ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมเป็นประธานเปิดโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารซึ่งสำนักงานเกษตรจังหวัดนครปฐมจัดขึ้นเพื่อให้บริการแก่เกษตรกรในการแก้ไขปัญหาด้านผลผลิตทางการเกษตรโดยบูรณาการความร่วมมือกันระหว่างหน่วยงานวิชาการหน่วยงานส่งเสริมและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมพัฒนาฟื้นฟูเกษตรกรให้สามารถทำการผลิตทางการเกษตรได้อย่างมีประสิทธิภาพและยั่งยืน ประกอบด้วยคลินิกพืช คลินิกดิน คลินิกประมง คลินิกสัตว์ คลินิกชลประทาน คลินิกบัญชี คลินิกสหกรณ์ และคลินิกกฎหมาย นอกจากนี้มีสถาบันทางการศึกษา องค์การบริหารส่วนตำบลห้วยหมอนทอง และส่วนราชการในพื้นที่ ร่วมจัดนิทรรศการทางวิชาการ การสาธิตฝึกอาชีพเสริมเพิ่มรายได้ และการจำหน่ายผลิตภัณฑ์วิสาหกิจชุมชน โดยมีเกษตรกรและผู้สนใจในตำบลห้วยหมอนทอง และจากตำบลใกล้เคียงไปร่วมกิจกรรมเป็นจำนวนมาก ที่สโมสรนายทหารจังหวัดทหารบกน่าน พลตรีชัยณรงค์แกล้วกล้า ผู้บังคับการจังหวัดทหารบกน่าน เปิดแถลงข่าวโครงการคืนผืนป่า เพื่อฟื้นฟูป่าต้นน้ำจังหวัดน่าน ในโอกาส 60 พรรษามหาจักรีสิรินธรปี 2558 เพื่อสนองพระราชดำริ โครงการรักป่าน่าน และเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในโอกาสเจริญพระชนมายุ 60 พรรษา วันที่ 2 เมษายน 2558 ซึ่งจะทำการปลูกฟื้นฟูป่าที่ถูกบุกรุกจำนวน 60 ไร่ ในพื้นที่เป้าหมายบ้านศพขุ่นหมู่ที่ 7 ตำบลป่าคา อำเภอท่าวังผา โดยจะปลูกกล้าไม้ 12,000 ต้น ในวันที่ 5 มิถุนายน 2558 ในพื้นที่ดังกล่าว เพื่อให้ทุกภาคส่วนเกิดจิตสำนึกในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ ร่วมกันอนุรักษ์ป่าต้นน้ำให้มีความอุดมสมบูรณ์ต่อไป วันนี้นายไพบูลย์ ทาสะคู ประธานคณะกรรมการติดตามประเมินผลงาน จังหวัด To be Number One พื้นที่ภาคกลางและภาคตะวันออกประจำปี 2558 พร้อมคณะเดินทางลงพื้นที่จังหวัดปทุมธานี ในการประเมินผลโครงการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด To be Number One ในทุนกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพนวดี เพื่อรับทราบความก้าวหน้าและผลการดำเนินงานของโครงการในการสร้างความเข้มแข็งของหมู่บ้านชุมชนอย่างยั่งยืน และสร้างค่านิยมเป็นหนึ่งได้โดยไม่พึ่งพายาเสพติด โดยมีการจัดนิทรรศการนำเสนอผลการดำเนินงาน และการแสดงจากชมรม To be Number One ทั้งนี้นายแพทย์ณรงค์ตั้งตรงไพโรจน์นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดปทุมธานีได้กล่าวว่า จังหวัดปทุมธานีดำเนินโครงการ To be Number One มาอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่ปี 2546 จนถึงปัจจุบัน มีสมาชิก To be Number One ช่วงอายุ 10-24 ปี จำนวน 157,782 คน ชมรม To be Number One 138 ชมรม ศูนย์เพื่อนใจ To be Number One 28 ศูนย์ และจังหวัดปทุมธานีได้รับคัดเลือกเป็นตัวแทนประเภทจังหวัด To be Number One กลุ่มดีเด่น ในการประกวดผลงานโครงการ To be Number One ระดับภาคกลางและภาคตะวันออกประจำปี 2558 โดยมีเป้าหมายจะก้าวเข้าสู่มาตรฐานระดับทองและระดับเพชรต่อไป เช้าวันนี้นายเทวันสันนิกรรองผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬเป็นประธานเปิดโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเฉลิมพระเกียรติพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติเนื่องในวันคล้ายวันประสูติ 29 เมษายน 2558 ณ หอประชุมโรงเรียนประสานมิตรวิทยาตำบลชัยพรอำเภอเมืองบึงกาฬจังหวัดบึงกาฬจัดขึ้นเพื่อให้บริการแก่เกษตรกรในการแก้ไขปัญหาด้านการเกษตรได้อย่างรวดเร็วและสอดคล้องกับความต้องการของเกษตรกรให้สามารถทำการผลิตทางการเกษตรได้อย่างมีประสิทธิภาพและยั่งยืนอาทิคลินิกพืชคลินิกดินคลินิกสัตว์คลินิกประมงคลินิกสหกรณ์คลินิกข้าวคลินิกหม่อนไหมคลินิกพันธุ์พืชเพาะเลี้ยงและคลินิกยางพารา นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมเสริมคือการให้บริการตรวจเลือดเกษตรกรเพื่อตรวจสารพิษตกค้างในร่างกายทั้งยังมีสินค้าธงฟ้าและสินค้าโอท็อปจากกลุ่มเกษตรกรในจังหวัดไปจำหน่ายในงานด้วย ช่วงนี้ขอเชิญพระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาเพื่อให้ประชาชนทุกหมู่เหล่าได้น้อมนำไปเป็นหลักในการประพฤติปฏิบัติให้เกิดประโยชน์ต่อตนเองและส่วนรวมรวมถึงประเทศชาติต่อไป
การทำงานให้สำเร็จ ขึ้นอยู่กับความสามารถสองอย่างเป็นสำคัญ คือสามารถในการใช้วิชาความรู้อย่างหนึ่ง สามารถในการประสานสัมพันธ์กับผู้อื่นอีกอย่างหนึ่ง ทั้งสองประการนี้ ต้องดำเนินคู่กันไป และจำเป็นต้องกระทำด้วยความสุจริตกาย สุจริตใจ ด้วยความคิดความเห็นที่เป็นอิสระปราศจากอคติ และด้วยความถูกต้องตามเหตุตามผลด้วย จึงจะช่วยให้งานบรรลุจุดหมาย และประโยชน์ที่พึงประสงค์โดยครบถ้วนแท้จริง พระบรมราโชวาท พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
จบข่าวในพระราชสำนักดิฉันอารยาสุวิเศษศักดิ์ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ